ฝันยังไม่ดับ การต่อสู้ยังไม่จบ พอมาถึงจุดที่ทุกหยาดเหงื่อและทุกการฝึกซ้อมต้องถูกแลกด้วยชัยชนะในครั้งนี้ นี่คือมวยไทยรากหญ้าสู่สากล การประลองที่ดุเดือดและเข้มข้นที่สุด เพราะผู้ชนะจะได้ก้าวเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศมวยไทยรากหญ้าสู่สากล มาร่วมลุ้นและเชียร์ให้สุดเสียง ดูวินาทีที่ประวัติศาสตร์ถูกตัดสิน ดูการต่อสู้ที่ไม่มีใครยอมใครแม้แต่วินาทีเดียว